สวัสดีค่ะนี่กลับมาพบกับพี่เหมียวนะคะ โดยวันนี้พี่เหมียวจะพามาดูตึกนะคะ เป็นการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ซื้อตึกนี้เพื่อทำออฟฟิศนั่นเองนะคะ นี่ค่ะ รูปร่างหน้าตาของตึกนะคะ แต่ต้องบอกก่อนว่าด้วยสภาพแล้วอาจจะยังดูไม่โอเคสักเท่าไหร่ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีการรีโนเวทขึ้นมาใหม่นะคะ เพื่อให้มันดูเหมาะสมกับการเป็นออฟฟิศ แต่ว่าด้วยที่ตั้งของ ตัวตึกเนี่ยมันอยู่ในทำเลที่ดีนะคะ ใกล้ถนนหลักไม่ได้อยู่ลึกมาก แล้วก็อยู่ในสถานที่ใกล้ห้างใกล้โรงเรียนนะคะ ก็ถือว่าสะดวกสบาย เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า พื้นที่เดิมๆจากตึกเดิมๆของเขาเป็นแบบไหนกันค่ะ อันนี้ถือว่าเป็นการซื้อตึกมือสองมานะคะ สภาพก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เจ้าของเดิม ก็จะมีความเก่านิดนึง เพราะว่าอายุอาจจะด้วยแบบว่าเกินสามสิบปีอัพแล้วเนาะเนาะเนาะเออ
อันนี้
ก็เป็นอย่างนี้เดี๋ยวเราก็จะมาดู
อันนี้เราก็ให้ช่างเข้ามา
วันนี้เป็นจะเป็นช่างเก่งนะคะเข้ามาช่วยดูงานในเรื่องของการรีโนเวทนั่นเอง เดี๋ยวเราพาไปดูในครัวว่าเละขนาดไหน นี่เลย ครัวห้องน้ำมีความเยินมาก หลังโครงหลังคาไปหมดแล้วนะคะเราทำใหม่หมดเลย วิตายมีชั้นลอยอ่ะ คือตรงนี้แบบดูรู้เลยนะว่าตรงนี้เป็นบ้านคนจีน นี่หลักฐาน หลักฐานที่แน่ชัดว่าเป็นบ้านเชื้อสายจีนนั่นเองนะคะ เพราะว่ามีการตั้ง ตั้งเก้าอี้ไว้ อันนี้จะเป็นในส่วนของชั้นลอย ชั้นลอยเดี๋ยวเราก็จะมีการปรับเปลี่ยนใหม่หมดทั้งหมดเลยนะคะ ตามมาค่ะ มาดูในของชั้นสามเลย
อันนี้ชั้นสอง
เออ นี่ชั้นสอง ใช่ใช่ใช่
อันนี้กระเบื้องก็ต้องทำใหม่
ทำใหม่ แล้วก็คิ้วบัวแบบ มันคือมันเละไปหมดแล้วนะคะสภาพ
อันนี้ก็จะเป็นห้อง
อันนี้ต้องบอกก่อนเลยทำอะไร ออฟฟิศทำอะไรทุกคนสงสัยใช่ไหม พี่เหมียวจะเฉลยเลยว่าพี่เหมียวจะทำเป็นแคมป์บูธอีสปอร์ตนั่นเองนะคะ ชั้นนี้จะทำในส่วนของแคมป์บูธที่พักนักกีฬาอีสปอร์ตนะคะก็จะมีโซฟานั่งเล่นทีวีเล่นเกม
อืม
อะไรประมาณนี้
จะมีคอมมีมุมสตรีมเมอร์นะครับ จะอยู่ชั้นสอง
จะอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลย
ของห้อง
จะ renovate ใหม่หมด ทำอะไรหมดเลย จะอยู่ในหลักๆคือจะอยู่ในพื้นที่ชั้นสองแล้วก็ชั้นสามจะจะทำเป็นในส่วนของ
ส่วนตรงนี้ก็จะกั้นนะ
ก้านก้านก้าน
กั้นแล้วก็จะมีของส่วนตรงนี้ก็เอาไว้
ถ่ายรูปเป็นสตูถ่ายรูป
เป็นสตู
background สกรีนเขียวอะไรประมาณนั้น
สตูถ่ายรูปสำหรับนักกีฬานะครับ
ชั้นสามเราว่าจะทำเป็นที่พักนักกีฬา
อันนี้ก็จะเอาออก ทั้งหมด ครับ
ราวด้วย
ราวบันได
ราวด้วย
ส่วนชั้นสาม
เราจะทำเป็นห้องนอนค่ะ ห้องนอนของนักกีฬาอีสปอร์ตเราจะทำเป็นเตียงสองชั้น วางไว้อันที่ที่พี่เหมียววางแปลนไว้นะคะก็กั้นห้อง ข้างนอกจะเป็นพื้นที่แต่งตัวมีตู้เสื้อผ้า ภายในก็จะเป็นที่นอนอันนี้ก็จะทำใหม่ทั้งหมด ด้านหลังก็จะต่อเติมเป็นห้องน้ำ ก็มีพื้นที่ด้านหลัง จะทำเป็นในส่วนของห้องน้ำไว้ตากผ้า ทีนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยว พอช่างเริ่มทยอยทำแต่ละชั้นแล้วเดี๋ยวพี่เหมียวมาให้ดูความคืบหน้าว่าแต่ละชั้นพัฒนาไปขนาดไหนนะคะในความคืบหน้าเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้าค่ะ